สวัสดีพี่น้องอสมที่รักทุกท่านนะครับ ตลอดถึงพี่น้องอสมที่เป็นสมาชิก ของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อสมแห่งประเทศไทย ผมนายแพทย์ณัฐวุฒิประเสริฐศิริพงศ์ นายกสมาคมนะครับ วันนี้มีข่าวดี ที่จะมานำเรียนต่อพี่น้องอสมนะครับ เรื่องบทเฉพาะกาล ขณะนี้บทเฉพาะกาลของเราซึ่ง หมดอายุลงแล้ว ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา และขณะนี้ ทางสมาคมได้ยื่นขอต่อบทเฉพาะกาลนะครับ ซึ่งทางนายทะเบียนท้องถิ่น จังหวัดนนทบุรีนะครับ ได้ลงนาม ต่อบทเฉพาะกาลไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ความหมายก็คือว่า จากนี้เป็นต้นไป สิทธิในการสมัครเป็นสมาชิกของพี่น้องอสมยังเหมือนเดิม ก็คือ ไม่ต้องจ่ายค่าสมัครนะครับ แล้วก็ยังไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ผมเองก็เป็นห่วงพี่น้องอสม ไม่อยากให้พี่น้องอสม มีความรู้สึกว่า บทเฉพาะกาลที่ต่อเนี่ย ทำให้พวกเรายังไม่จำเป็นต้องรีบสมัครในช่วงนี้ ซึ่งถ้าผู้ใดคิดในลักษณะอย่างนี้เนี่ยมีความเสี่ยงครับ เพราะอุบัติเหตุ จะเกิดขึ้นได้กับทุกคน นะครับ โรคภัยไข้เจ็บที่พวกเราเป็นกันอยู่ หรือแม้กระทั่ง ภาวะฉุกเฉินต่างๆ ย่อมเกิดขึ้นกับพวกเราได้ทุกวันทุกเวลา เพราะฉะนั้นการที่เรา คิดว่าการต่อบทเฉพาะกาลแล้วค่อยมาสมัคร ท่านจะเสียโอกาสนะครับ ก็เลยชวนชวนว่าบทเฉพาะกาลนั้นที่เราทำเนี่ยเพื่อต้องการอำนวยความสะดวก นะครับ ให้กับพี่น้องอสมที่ไม่พร้อมจริงๆในช่วงนี้นะครับ แต่สำหรับคนที่พร้อมแล้ว อยากให้พี่น้องอสมรีบสมัครเข้ามานะครับ วันนี้เรามีสมาชิกนี่เกือบจะเจ็ดแสนละ เพราะฉะนั้นเรายังเหลืออยู่เพียงสามแสนเราก็จะครบล้านแล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เป็น เป็นสมาคมที่จะได้คุ้มครองพวกเราได้อย่างเต็มที่ ถ้าเรามาครบกันล้านคน นะครับ เสียชีวิตหนึ่งท่านทายาทจะได้ถึงห้าแสนบาท นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมเองเป็นห่วงว่าถึงแม้บทเฉพาะกาลจะ ขยายไปอีกถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด แต่ก็ไม่อยากให้ท่านรอให้ท่านรีบมาสมัครนะครับ เพื่อรักษา เอ่อโอกาสและป้องกันความเสี่ยงของตัวท่านเองนะครับ ส่วนประเด็นที่สองนะครับ ตลอดระยะเวลา สามสี่ เดือนที่ผ่านมานะครับ ที่เราได้มีการดำเนินกิจการของสมาคมเนี่ย เราพบว่าการแจ้งตายเนี่ยนะครับ ของสมาชิกอสมนะครับ ปรากฏว่ามีอยู่หนึ่งรายนะครับ ไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ มีการแจ้งตายอันเป็นเท็จ ทำให้สมาคมเนี่ย มีปัญหาพอสมควร มีการหักเงินแล้วเลยต้องมีการ เขาเรียกว่าคืนเงินให้กับสมาชิก ซึ่งทำให้กระบวนการเนี่ยค่อนข้างเสียเวลามาก ขณะนี้เรามีช่องทางเพื่อป้องกันกลุ่มมิจฉาชีพที่จะมาแจ้งตายนะครับ ให้ท่านแจ้งผ่าน ผู้รับผิดชอบงานอสมของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด หรือแจ้งผ่านประธานชมรมอสมจังหวัด นะครับ ซึ่งเราจะรับแจ้งเฉพาะจากสองท่านนี้เท่านั้น เพื่อต้องการคุ้มครองให้ท่านและที่สำคัญคือไม่ต้องการให้มิจฉาชีพมาสวมรอยนะครับ ส่วนประเด็นที่สามนะครับ เป็นเรื่องของการสมัครนะครับ เหลืออีก สามแสนกว่าคน ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยหลายท่านเริ่มเห็นแล้วว่า ทางสมาคมเรานี้ ทำจริง นะครับ มีเสียชีวิตเราก็มีการจ่ายตามที่มีการตกลงตามเงื่อนไขกัน ส่วนการสมัครสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ยังใช้วิธีการเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะต้อง สมัครผ่าน ทาง เจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็มีการเซ็นรับรองโดยเจ้าหน้าที่และอสมที่ได้รับมอบหมายนะครับ แต่ถ้าท่านใด ไม่สะดวกนะครับ วันนี้สมาคมเราเปิดช่องทางพิเศษ นะครับ ให้ท่านสามารถส่งใบสมัครโดยตรงมาที่สมาคมได้นะครับ แต่ใบสมัครของท่านจะต้องมี ผู้รับรอง นะครับ ผู้รับรองจะต้องเป็นประธานนะครับ ถ้าท่านอยู่ระดับตำบล ผู้รับรองต้องเป็นประธานตำบลนะครับ ที่จะส่ง ใบสมัครมาถึงสมาคม ส่วนการหักเงินนะครับ ทันทีที่ใบสมัครของท่านได้รับการตรวจสอบ ถูกต้องแล้ว แล้วก็มีการนำเข้าสู่ระบบนะครับ ซึ่งตรงนี้จะใช้เวลาประมาณ เกือบๆหนึ่งเดือนนะครับ ระบบการตรวจสอบก็จะสำเร็จ เพราะฉะนั้นท่านก็จะถูกหักเงินหลังจากสมัครแล้วประมาณหนึ่งเดือน อันนี้ต้องนำเรียนว่าหลายท่านก็กังวลว่า ไม่ทราบว่าจะเป็นสมาชิกเมื่อไหร่ เพราะยังไม่มีการหักเงิน อันนี้ต้องยืนยันนะครับว่าความเป็นสมาชิกของท่านสมบูรณ์เมื่อใบสมัครของท่านมาถึงสมาคม เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลเรื่องการไม่ถูกหักเงินนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาต นำเรียน สามประเด็นนะครับ ในในรอบนี้ที่จะแจ้งเป็นข่าวให้กับพี่น้องอสม พี่น้องอสมท่านใด ยังมี เหตุหรือมีสิ่งที่ยังสงสัยในข้อปฏิบัติอยู่นะครับก็สามารถที่จะ สอบถามมาทางสมาคมได้ทุกวันนะครับ ซึ่งทางท่านผู้จัดการกับทีมงานก็พร้อม ที่จะรับ ข้อสงสัยแล้วก็จะตอบข้อสงสัยเหล่านั้นนะครับ ขอความร่วมมือจากท่านนะครับวันนี้เรา แทบจะ เหมือนเปิดแก้ปัญหาถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เพราะเราเปิดรับ ข้อสงสัยหรือข้อคำถามทางทางไลน์ปรากฏว่ามีคนถามเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เราก็ตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย โอกาสต่อไปก็ขออนุญาต ท่านยังถามได้เหมือนเดิมนะครับแต่ขอความกรุณาว่า หลังจาก ห้าโมงเย็นแล้ว ขอความกรุณาอย่าเพิ่งถามนะค่อยถามเป็นวันรุ่งขึ้นทางสมาคมก็ยินดีที่จะตอบทันทีครับก็ช่วงนี้ ประเทศไทยเรา ยังต้องการความร่วมมือจากพี่น้องอสม โดยเฉพาะเรื่องของ ไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งพี่น้องอสมถือว่าเป็นปัจจัยสำเร็จ ที่ช่วยให้ประเทศไทยเรา อยู่ใน เฟสที่ผมถือว่ากำลังพ้น จากการถูกคุกคามโดยไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งพี่น้องอสมเป็นส่วนสำคัญยิ่ง วันนี้ที่สำคัญกว่าที่ผ่านมาก็คือ การรักษา ลูกมวยนะครับ การ์ดต้องไม่ตก เพราะฉะนั้นเรื่องการใส่หน้ากากอนามัย เรื่องการล้างมือตลอดถึงเรื่องการ ทิ้งระยะห่าง ยังเป็นสิ่งที่คนไทยต้องทำกันทั้งประเทศอยากให้พี่น้องอสมช่วยสนับสนุนและแนะนำ ให้เพื่อนบ้านของเรายังต้องทำในสามสิ่งนี้ตลอดไปครับขอบคุณครับ